สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Free Fire กันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนานวันนี้เราก็จะกลับมาแล้วนะคะ เห็นไหมว่าเรากลับมา rank เปลี่ยนไปอ่ะกลายเป็น rank Plat เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก rank Gold ไป ไม่ได้เจอกันมานานก็บิบเบรกมาสิครับ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นลงเลยนะคะ เพราะเราจะดัน rank ไป Diamond นะคะ ตอนนี้เราอยู่ rank Plat อยู่เลย เราก็จะดันไป Diamond นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย เล่นเป็นลง rank นะคะ เราจะเล่นแบบทีมเพราะเราคิดว่าแบบเราคนเดียวน่าจะไม่ไหวแหละเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ค้างก็ขออภัยนะคะ สวัสดีนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเพื่อนเรา นี่ประมาณนี้เลย นี่ เราได้ไปได้ชุดไทย เปลี่ยนตัว ให้ผมดูดีกว่า ถอดเว้นอ่อน จะเปลี่ยนแถมนี้เนี่ยทุกคน เฮ้ย เปลี่ยนไม่ทันอ่ะ ได้แค่นี้ก็คือได้แค่นี้นะ
Oh no, not this place again.
แล้วเราไม่ได้ skill มาด้วยไง อันนี้เราไม่ได้เล่นแบบ skill มานะคะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็คือเล่นแบบปกติเลยนะคะ อันนี้ใครกดลงเขาลงเอาสูงเราไปแยกดีกว่า เราจะแยกไปนะคะ วันนี้เรามาลง ตรงนี้ เพื่อนเราก็คือไปนู่นหมดเลยนะ ถ้าตายก็ขออภัยนะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ใครบอกอะจำไม่ได้
ได้ปืนแล้ว
ไม่ได้เป็นแล้วเหรอ นี่ค่ะ อยากเล่นตึงๆให้ทุกคนดูนะคะ แต่มันไม่ตึงเองค่ะ นั่นไง เพิ่งได้คิวไปตายเลยค่ะ เพื่อนตามกันไปติดๆเลยนะคะทุกคน อ้าว ตามกันไปตามกันไปค่ะ ตามกันไปติดๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนดู ทุกคนดู
ช่วยด้วย
ดีแล้วค่ะทุกคนที่เราออกห่างจากเพื่อนๆพวกนี้นะคะ เขาลงสีกันแน่เลยอะทุกคน อุ๊ย ตายก็ขออภัยด้วยนะ ติดลบเลยทุกคน ติดลบค่ะ ไปต่อนะ ทำไมทีมเรามันกากแบบนี้ ขอเจอที่เก่งๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้ขอไปแต่งตัวสักนิดนะคะ ขอเวลานอกค่ะ ขอเวลานอกก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ขอใส่กางเกงนี้ดีกว่า เราใส่เสื้ออะไรดี แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่ใส่หน้ากากดีกว่า งั้นเอาประมาณนี้นะคะเราไม่แต่งตัวอะไรละ พอ ไปเริ่มกันเลย ไม่รู้จะชนะไหมนะคะเนี่ย ไม่ชนะนี่คือจบเลย ตอนนี้เราอยากได้กางเกงอันเนี้ยใช่เราอยากได้อะ เพราะมันใส่คู่กับเสื้อ เพราะตอนนี้เราได้แค่เสื้อนะ มันใส่คู่กับเสื้อเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย ใช่ค่ะ เราก็เลยอยากได้ อันนี้เราล็อกหมดแล้ว นี่ เราจะแอคท่า แอคแม่งทุกท่าท่าฟรีทั้งนั้นทุกคน ไม่มีท่าเติมเลย แล้วก็ไม่มีท่าซื้อด้วย เป็นท่าที่ใช้กับกิจกรรมแล้วก็ได้มา จากไหนนะ จำไม่ได้แล้วอะ ว้าวเราอยู่กับราชายิงหัวนะคะ
Oh no, not this place again.
ไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่านะ มีตั้ง18หยุดคลิปแล้วนะคะอ่ะทุกคน เมื่อกี้หยุดคลิปก็เพราะเหมือนมีคนเรียกแต่ไม่น่าจะเรียกคนอื่นแหละ เอาเดี๋ยวก่อน บ้านเราฝนจะตกนะคะ จังหวะนี้เราคือ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คราวนี้นะคะเพื่อนอย่าลงสินะเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนเอาแล้วนะแต่ เอาพีคเอาแล้วกันนะ
ไปตรงนั้น
พีคร่วงบวชก่อนเลย
What a view! I wish I could freeze time!
เพื่อนจะลงพีคไหมเอ่ย โอเคเพื่อนไม่ลงก็ไม่เป็นไร นะ เพื่อนจะลงไหม เออโอเคเพื่อนไม่ลงจบ แต่ก็ใกล้พีคอยู่เดี๋ยวเราวิ่งไปก็ได้ค่ะ นี่จะกดแยกกับเพื่อน แยกกับเพื่อนแต่ก็ยังอยู่ที่เดียวกัน
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
เขาได้ปืนกันไวมากเลย คน มาค่ะมาค่ะ รอบนี้จะเล่นเก่งๆ ไม่สิต้องเอาตัวนี้ออก เพื่อนมีเห็ดด้วย เพื่อนมีของอะไรไหมอ่ะ โอเคเราเก็บได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
จังหวะนี้นะคะ เพื่อนเรา ฟาร์มของกันเยอะแล้วเนี่ย คนดูเราสิ เราได้แต่ปืนอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เดมิกบิน เป็นแต่ปืนที่ไม่ค่อยถนัดอ่ะ นี่เป็นไร ฝาบ้านเราก็ไม่เป็นใจนะคะ ไปทุกคนเราไปอะไรนะ ไปพีกันดีกว่า ฟาร์มของเยอะๆถามว่าฟาร์มของเยอะๆแล้วเหรอ ไม่ <laughs> ก็คนมันอยากไปอ่ะทุกคน
ขอของหน่อย
อ้าวหน้าล้ม ไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไม่ไปชุบ ทุกคนเห็นว่าเราชั่วมาก ใช่เราชั่ว แล้วเราก็กำลังจะตายเพราะเราจะตัวอยู่ข้างหน้านะคะถ้าเขาอยู่
ไปตรงนั้น